อันดับที่ห้า เหรียญเม็ดแตงหายากในตำนาน หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอปี สองพันห้าร้อยเก้า ถ้าพูดถึงคำว่า พระที่ฝรั่งเรียกพ่อ ชื่อของหลวงพ่อมุม เทพเจ้าแห่งปราสาทเยอ จะลอยขึ้นมาเป็นชื่อแรก ปี สองพันห้าร้อยเก้า คือช่วงสงครามเวียดนาม หรือสงครามอินโดจีนครั้งที่สอง ที่มีการสู้รบกันดุเดือดมาก มีพระเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกพระเครื่อง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแด่ทหารและชาวบ้านมากมาย เหรียญเม็ดแตงของหลวงพ่อมุม ก็กลายเป็นของที่ผ่านสนามรบจริง มีเหตุการณ์ที่ทหารไทยรอดจากกระสุน ระเบิด เพราะแขวนวัตถุมงคลของท่าน จนทหารสหรัฐอเมริกาเห็นกับตาและเลื่อมใสนับถือหลวงพ่อมุมมาก ถึงขนาดขอให้ท่านปลุกเสกวัตถุมงคลให้ เหรียญแม่แตงรุ่นนี้หายากและมีคนเล่นหากัน ราคาปัจจุบันนี้คนเล่นหากันอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท ที่นี่ Eager of Know